ปูเรากักนึงได้บักปันสั่ง
แน่ โอ้ขี่ไว้จะแม่นได้ผลเนาะ ขี่ออกมาเป็นบะเขือเทศมื้อหลังสิกินบักทุเรียนดอก <laughs> แก้วสวมกับยุพุ่นบะเขือเทศเกิดอยู่นี่นั่นก็ต้นบักฮุงนี่ก็ต้นบักพริก เบิ้งครับผมนี่คือผลผลิตของการขี่ของเฮานั่นเองนะครับเพราะว่าเฮากินไปแล้วเฮาก็ขี่มันก็เกิดเป็น อ่าเกิดเป็นบักพริกบักฮุงหลายๆอย่างนะครับเพื่อเกิดการ refill การกลับมาใส่ใหม่ครับผมแก้วสวัสดีครับผมพี่น้องสุขุสุขคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองดูฮี Channel ครับผมบ่ได้ลงคลิปมาโดนแห้งนะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้าที่บ่ได้ลงคลิปมาบ่ได้หายไปไสบ่ท่านได้ตายฮั่นแน่หลายคนคิดว่าผมตายบ่ท่านตายครับผมบ่ท่านตายจะมันอยากให้กันตายลางคนก็โทรมาถามว่าเอ่อเศร้าแล้วบ่โควิดว่าซั่นนะครับก็บ่คิดว่ามันสิเศร้าบ่คิดว่ามันสิตายอย่างเดียวบ่ลูกพี่ไปรักษาเศร้าเรียบร้อยกับบ่ใครได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ถือโอกาสดีครับผมถือโอกาสดีสิพาพี่น้องหมุนเข้าป่าซะเด้ที่หายไปบ่ได้หยังครับบ่ได้ไปสีไปเซิงทางใดแต่ว่าหายไปเพราะว่าเฮ็ดข้างหลังนี่ครับผมโรงจอดรถแห่ครับจอดรถแห่ซองดูฮีต้องบอกว่าผมนี่อุกอังเอาทุกยากกำปากดำกินมันหมกขันบ่กินหมกมันปากบ่ดำปานนี่ซื้อรถแห่มาบ่ถึงเดือนพี่น้องงานกำลังหลายโควิดมารอบนี้แก้วกันเลยทีเดียวสงสัยสิได้คืนครับพี่น้องบ่ได้ได้ทุนคืนเด้ได้คืนรถ <laughs> เรียบร้อยครับผมสำหรับโควิดเฮาก็ได้พัฒนาตัวเองหลายๆอย่างมีเวลา ก่อสร้างมีเวลาเพิ่มเติมเสริมแต่งในส่วนที่มันขาดไปที่หายไปก็คือพอดีผมสร้างโกดังจอดรถนะครับสี่ห้าวันนี้ไม่ได้พักเลยขออภัยนะครับบางคนบอกว่าทำไมไม่ไม่ใส่แมสอันนี้มันเป็นพื้นที่บริเวณของบ้านนะครับก็ไม่ได้ใส่แมสมาเพราะว่าไม่ได้อยู่ใกล้ผู้คนแต่ถ้าออกไปข้างนอกก็มีการใส่แมสป้องกันกันนะครับมื่อนี้พามาเบิ่งครับโรงจอดรถของผมนะครับเรียบร้อยแล้วพี่น้องเซ็ตซับเรียบร้อยแล้วนี่โรงจอดรถผมครับนี่คือโรงจอดรถซองดูฮีครับผมสำนักงานรถแห่ซองดูฮีครับตั้งอยู่บ้านหนองแคนใหญ่ตำบลเมืองจันทน์เด้อครับเด้อประสานงานรถแห่ได้เลยผู้ใดที่มีงานจ้างงานขึ้นบ้านไม่เผาบ้านเก่าเอาเสาลงหลุมโควิดซ่าจังมาพอกันจังมาเต้นนะครับอย่าลืมรถแห่ของผมครับเหลือแต่ลาดพื้นครับตอนนี้เดี๋ยวไปเบิ่งความอลังการของรถลานจอดเฮาหลายคนที่ติดตามคลิปผมมาตั้งแต่ต้นจนว่ามาฮอดซุมื้อนี้เป็น เอฟ ซี แฟนคลับผมต้องขอขอบพระคุณหลายๆครับ ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่คอยสนับสนุนผมนะครับผมมีทุกสิ่งทุกอย่างได้กันย้อนว่า เอฟ ซี คอยสนับสนุนคอย support นะครับแฟนคลับคอยให้กำลังใจนะครับผมมื้อนี้ครับแต่ก่อนเฮือนหลังนี้อาจจะเป็นหลังน้อยๆเป็นหลังแรกๆที่ผมถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับเป็นบ้านที่อ่าเป็นบ้านเกิดของผมซุมื้อนี้ผมกะได้เฮ็ดบ่อนนี้เป็นบ่อนจอดรถนะครับอ่าบ่อนจอดรถก็คือบ่อนจอดรถแห่บ่อนจอดรถตู้รถตู้บ่อยู่รถตู้พาเก่งสยามกับอาร์มกระนวลเพิ่นเศร้าโควิดแล้วไปฉี่โอ้ยบ่แม่น ไปอัดเสียงเพลงอุ้ยอัดเสียงเพลงพะนะ <laughs> กลับมาเบิ่งครับผมนี่คือโรงจอดรถเห็นบ่ครับพี่น้อง ข้างหลังเห็นบ่ครับตากล้อง
ครับเห็น
เออนึกว่าบ่เห็นแล้วก็ตีตาแตกนะครับผมข้างหลังคือโรงเอ่อโรงจอดรถนะครับโรงจอดเป็นโรงจอดรถแห่ขนาดใหญ่นะครับผมกะ ตัวนี้กับมูลค่ากะ ร่วมลาดพื้นแล้วก็อยู่ประมาณเกือบ สองแสน กว่าบาทนะครับผมเบิดแล้วครับพี่น้องเบิดแล้วนะครับยุคโควิดเบิดอีหลีเบิดเบิดดากเลยครับพี่น้องนะครับผมแต่ก็บ่เป็นหยังครับกะ นี่ล่ะ เบิดกะถือว่าบ่เป็นหยังนะครับถึงแม้ว่าสิประสบ ประสบอ่าเกี่ยวกับโควิดเฮาก็ใจเฮาสู้เฮาก็อยู่รอดครับผมใจมึงสูงมึงก็รอดใจมึงกระจอกมึงก็จนผมท่องจำมาเสมอนะครับนี่พามาเบิงพามาเบิงโกดังจังหน่อยหนึ่งนะครับนี่ครับโกดังก็สูง รถแห่ผมนี่สูงประมาณสี่เมตร สี่เมตรหาบ่บุจักสูงเท่าไหร่ผมบ่เคยได้วัดเบิ่งจักเทื่อแต่ก็รถแห่เขาล้มนะครับผมคิดว่าน่าจะจอดได้อีกสองคัน นะครับจอดได้อีกสองคันนี่คือโกดังจอดรถแห่นะครับผมใช้เวลาก่อสร้างสิบห้า สิบห้ามื้อครับ หรือว่าครึ่งเดือนนะครับช่วงนั้นก็ช่วงผมเป็นโควิดใหม่ๆเพิ่นเพิ่งขึ้นเสา สามมื้อปั๊บสร้างบ่เห็นเลยครับสร้างหายครับผมยาติดโควิดครับบ่กล้ามาบ่กล้ามาเฮ็ด <laughs> บัดพอเพิ่นฮู้ความเอ่อฮู้ความความเป็นจริงแล้วเพิ่นก็เลยกล้าเขามาเฮ็ดครับมาเฮ็ดนู่นนี่นั่นก็เรียบร้อยครับผมใส่สันไทยใส่เหล็ก ก่อสร้างเรียบร้อยสำหรับโรงจอดรถแห่เฮานะครับก็บ่มีงานหรอกครับผม จอดโกโก้นะครับบ่มีงาน คันนี้ก็อาจารย์ร้อนเพิ่นขับนะครับผม อันนี้ก็คือโรงจอดใหญ่บ่ครับอ่าโรงจอดก็ถือว่าโอเคเนาะแต่ว่าเฮ็ดแล้วแล้วนี่สิมีรถจอดบ่ต้องเบิ่งสถานการณ์อีกรอบนึงนะครับคันบ่มีรถจอดบ่ต้องแปลกใจครับถูกยืดครับผม <laughs> เศรษฐกิจแบบนี้ขายหีก็ขาดทุนแก้วแนวนี่อันนี้ก็คือโรงจอดผมก็สิต่อกันกับบ้านของผมคือบ้านหลังเก่านะครับบ้านหลังเก่านี่ก็เป็นที่พักของศิลปินนะครับเก่งสยามเร็วๆนี่ก็ตอนนี้ก็มีโปรเจกต์เดี๋ยวสิรับสมัครผู้ใดอยากมีความฝันอยากเป็นนักร้องก็ลองมาสมัครกับทีมงานเฮากันแล้วกันครับผมรับเบิดทุกเพศทุกวัยอาสิพาเขามาเบิ่งข้างในครับพี่น้องเก่งสยามกับอาร์มกระนวลเพิ่นอยู่ครับผมบ่ค่อยได้อยู่ก็สิหกๆในจักหน่อยนึงตามนิสัยและสันดานเพิ่นนะครับเออนะครับคันเพิ่นเบิ่งคลิปนี้เพิ่นก็สิฮู้อยู่ดอกนี่ก็เป็นที่พักทั่วไปนี่มาเบิ่งครับผมบ่ได้อยู่เด้พวกมันยึดเฮือนผมเลย รูปอาร์มกระนวลครับยึดเฮือนผมนะครับ เบิ่งครับ
ใหญ่ก็รูปอันนี้อีก
ใหญ่กว่ารูปแม่ผมอีกนะครับนี่เบิ่ง โอ้ยบ่ต้องพูดถึงครับนี่คือความหกครับผมความหกนะครับความสกปรกโสโครกโสมมถ้าให้พี่น้องเบิ้งนี่บ่ได้อวดว่ามั่งบ่ได้อวดว่ามีแต่เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังท้ออยู่ดูผมเป็นตัวอย่างผมพยายามบอกเสมอพ่อกับแม่ผมครับตาบอดยากจนที่สุดในหมู่บ้านแต่ผมก็ยังทะเยอทะยานมาได้ฮอดซุมื้อนี่ยูทูบเบอร์หลายคนซื้อรถหรูครับซองดูฮีซื้อรถแห่โอ้ยแก้วนี่ก็คือโกดังจอดรถแห่มารีวิวให้พี่น้องเบิ้งเรียบร้อยเลยเด้ นะครับผมเสาก็ที่ใส่เป็นเสาเสาเหล็กครับเพราะว่าขันเสาใหม่มันเกิดขึ้นสิหักนะครับผมก็ใส่เป็นเสาเหล็กไปก่อนเขาสิจบคลิปแล้วเขาจะไปสัมผัสคุณพ่อของช่องดูฮี่เถียงเพิ่นใหม่เพราะว่าเขาออกเหล็กเถียงใหม่เลยอ้าวสวัสดีครับผม
เออนี่ครับหวัดดีหวัดดีหวัดดีครับ
อ้าวเป็นเจ้าเป็นไผ่นี่
เป็นพอซองลูฮีครับ
คอยเป็นลูกป่ะนี่
เป็นลูก
เอาเจ้าพ่อที่นี่โอ้พ่อของช่องดูฮี่ครับผม
พอ พอซองลูฮีเด้อนี่เที่ยงหน่อยนี่
นี่แหละครับผมชีวิตเพิ่นแต่ละมือก็อยู่กับ
อยู่กับแข
ไรแขอยู่กับแขโอ้นอนกับแขโอ้
นอนกับแขได้สมือนอนกับแข นอนกับแขได้นั่น
โอ้แขอีหลีตัวนี้
แก่จริงนี่มันแก่ป้อมนี่น่ะ
โอ้เพิ่นเพิ่นนอนกับแขครับพี่น้องแขอยู่เทิงแขแขอยู่เทิงแขเฮ้บ่แม่นนะครับผมเดี๋ยวมาสัมภาษณ์เพิ่นก่อนซุมื้อก็คือเพิ่นสินั่งอยู่เถียงนะครับขอ
ขอเพลงฟังวิทยุ
อันนี้วิทยุบ่นี่
วิทยุ
อ๋อบ่แม่นตู้เย็นเนาะ
บ่แม่นตู้เย็นฟังเพลงแก่กลุ่ม
อืม แกยังเกาะ
แก่กลุ่มแก่เส้ง
แกเซ็งคันสมมุติว่าขอเพลงนี่เฮาต้องมอบให้ผู้ใดเนี่ย
มอบให้สาวเมคนสวยแล้วก็สาววึงแล้วก็แม่นกลูกนกทวด
อื ม แมวพงแมวเป่าแมวมามอบให้เบิดเลย
แมวหมอนมดทุกคนทุกเสียงทุกสาย
บ่
อืมพิเศษก็คือดีเจกับเอือดอกขย่อมหอม
เบยอันนี้
กับคนขางศอกนั่นนะ
เบยคนขางศอกเบยแก้วคือ
แก้ว
ชีวิตประจำวันของพ่อผมนะครับซุมื้อนี้แนมบ่เห็นแล้วครับผมแต่ว่าเพิ่นสิจำเด้เพิ่นสิจำก้าวคือเพิ่นนับก้าวจำได้เด้เออนับก้าวนับก้าวพอเพิ่นฮู้ว่าก้าวที่ห้าก้าวที่หกสิเหยียบน้ำนี่เพิ่นบ่เหยียบเด้ครับเพิ่นยกขาออกแล้วก็ไปเหยียบอีกน้ำอีกอันนึงข้างๆกันนะครับก้าวที่เจ็ด
บูเรากลางนึงได้บักปันสั่ง
แน่